วันพืชมงคลนะครับ วันนี้เรามาปลูกถั่วดินกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยพ่อแม่ปลูกถั่วดินกันนะครับ หลังจากที่วันก่อนเราไถเสร็จแล้วนะครับ เส้นนี้คือเพื่อที่จะให้ ถั่วดินอยู่เป็น เส้นตรงนะครับ
คิดดูอย่างนี้ไหม ยังไม่อยู่ เราไม่รู้
ที่ดินตรงนี้เป็นของยายนะครับ ยายมีลูก4 คน เราก็สร้างกระท่อมตรงกลาง แล้วก็ ลูก4 คนก็แบ่งกันทีละนิดทีละหน่อย ต่างคนต่างก็มาปลูกของตัวเองนะครับ11 โมง จะครึ่งแล้วนะครับ ถึงเวลาเตรียมตัว พักกินข้าวเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเที่ยงกันที่กระท่อมหลังนี้
แต่ปีเหรอ กูรอ
不来了。你这玩意儿我没得来磨，这个可以。
เมนูมะขามแช่ น้ำนะครับ เมื่อกี้เราแช่ แล้วก็เราก็ไปทำงาน ตอนนี้เราพักแล้วก็กลับมากินนะครับ สดชื่นมากเลย เปรี้ยวๆ หวานๆ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆเดินทางกลับบ้าน